สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือเกาะเกร็ดเนาะ เกาะเกร็ดเลี้ยงในตู้นะ มีความสวยงามมากมาก่อนกอหนึ่งต้นขนาดนี้หลายหมื่นเนาะไม่ใช่หมื่นเดียวเนาะหลายหมื่นเนาะ เป็นบอนในฝันของหลายๆคนนะเกาะเกร็ด สวยงามมากจ้ะ เจนหนึ่งเจนสองอะไรไม่รู้ยายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกเนาะ เพราะยายพินไม่เก่งในบอนเรื่องนี้ แล้วตอนนี้มาเมื่อคืนนี้มีแม่จ๋าคนหนึ่งถามยายพินว่า บอนดินแน่นๆแบบนี้เนี่ยทำไง ดินแน่นๆอย่างนี้คือบอนที่ว่าปลูกด้วยใบกำปูนะดินมันแน่นและรากมันดำอย่างเงี้ยเอาไว้มันก็ไม่โตจ้ะ เห็นไหม วิธีการเลยคือเอาดินออกก็ล้างให้สะอาดจ้ะแล้วปลูกใหม่จ้ะดินมันดำเงี้ย คือบอนไม่สมบูรณ์แล้วนะดินมันหมดอาหารดินมันอะไรอย่างเงี้ยนะ รากมันหายใจไม่ได้รากมันเดินไม่ได้จ้ะ เปลี่ยนดินเลยจ้ะแบบเนี้ยคือรากแน่น และยิ่งลมหนาวมาอย่างนี้ด้วยนะ ดินมันแน่นจัดเนี่ย ฟั่มดินทิ้งแล้วเงี้ยทิ้งไหมไม่ทิ้งจะเอาไปตากแดดแล้วเอามาใช้ได้จ้ะ ต้องเปลี่ยนดินจ้ะพอเราเปลี่ยนดินแล้วเนี่ย ถ้าสภาพดินอย่างนี้คือแน่นไป จ้ะอันนี้ให้ป้าผู้ช่วยทำเนาะป้าผู้ช่วยใส่กาบมะพร้าวเยอะไปนะเนี่ยมีแต่กาบมะพร้าวแบบเนี้ย แบบนี้ก็ไม่ดีนะมีแต่กาบมะพร้าวเนี่ย เห็นไหม รากไม่งอก เนี่ยเห็นไหม ให้ป้าผู้ช่วยทำให้ แกก็คือเอาเอาดินเนี่ยเอาดินนี้วางเอากาบมะพร้าวหมกเนี่ยเห็นไหมดินมันแน่นเนี่ย ดินมันแน่นเอากาบมะพร้าวหมกได้มันก็ไม่มีความหมายนะไม่ใช่เพราะด้วงตัวนี้กินรากนะไม่ใช่ไม่เกี่ยวจ้ะดินมันแน่นรากมันไม่เดิน ป้าผู้ช่วยแกเอา เอาดินแน่นๆเนี้ยเอาออกมาแล้วก็เอากาบมะพร้าวหมกแล้วน้ำลด เจริญเติบโตไหมไม่ไม่เจริญเพราะว่าไม่ได้เอาดินเก่าออกแล้วดูในหัวมันก็ผุไปนะ หัวมันก็ผุหัวมันก็เปื่อยคือเสียของนะแบบนี้เสียของนะ เสียของ ถ้าจะให้ดีต้องเอาใบไม้ขี้ดินแล้วก็มูลสัตว์ผสมผสมกันแล้วก็ปลูกเนี่ย แก้ปัญหาคือเอาดินเมื่อกี้เนี้ยไปตากแดดแล้วก็เอามาผสมแล้วปลูกเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ต้องไปปลูกใหม่ไม่ได้ และอันนี้ล่ะ ให้ดูนะ และอันนี้ใช้ใบไม้ผสมดิน เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะฟั่มเปลี่ยนดินให้หรือเปล่าถ้าเปลี่ยนดินได้ถ้าไม่เปลี่ยนดิน เอาไอ้นั้นครอบเลยไม่ได้จ้ะ อันนี้เปลี่ยนดินให้ถ้าเปลี่ยนดินนะ ถ้าเปลี่ยนดินรากมันจะเป็นสีขาว อันนี้คือเปลี่ยนดินให้เนี่ยรากสีขาวแยงมา เห็นปะ อย่างนี้คือได้จ้ะ แต่บางทีบางทีมักง่ายไงมักง่ายมักง่าย พูดถึงความมักง่ายแล้วเอาอย่างอย่างเงี้ยน่ะ แบบนึงนะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย มันจะดูได้ ทีนี้กระถางมันแตกเนาะยายพินไม่ได้ใช้กระถางแล้วก็เลยเอามาให้ดู เราต้องเปลี่ยนดินจ้ะถ้าดินแน่นต้องเปลี่ยน ถ้าดินแน่นต้องเปลี่ยนเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยเราไม่เคาะดินออกอ่ะเราไม่เคาะดินออกเนี่ย แน่นจัดเห็นไหมรากมันดำ รากมันดำรากมันดำรากมันเปื่อยเราไม่เปลี่ยนดินได้มันก็ไม่มีความหมายนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาดินแห้งๆใส่โอ้ยดินอย่างนี้เปียกๆเอามาค้าวใบไม้แล้วใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ไม่ดีจ้ะ เดี๋ยวบอกยายพินหัวฟูยายพินนอนเพิ่งตื่นนะ ยายพินนอนเพิ่งตื่นเดี๋ยวต้นนี้ล่ะ ต้นนี้น่าจะเปลี่ยนดิน ถ้าเปลี่ยนดินน่ะเออเนี่ยให้เปลี่ยนดินดินมันจะดีอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือเปลี่ยนดินใช้ดินแห้งปลูกแต่ถ้าใช้ดินเปียกๆปลูกอะไม่ได้จ้ะเนี่ยมา ถ้าดินแห้งดิถ้าดินแห้งๆเนี่ยมันก็จะแตกรากมันก็เดินมันมีรูอากาศ พอจ่าไปจ่าเห็นไหมมันก็จะมีรูอากาศมีฟองอากาศ เนี่ย แต่ถ้าเกิดดินเปียกๆแน่นๆอย่างเงี้ยมาถึงเปลี่ยนดินเลยใส่เลยได้ไหมไม่ได้ได้แต่ไม่ดีจ้ะ ต้องเอาไปตากให้แห้ง เดี๋ยวพาไปดูให้ตากให้แห้งแบบไหน เนี่ยดินที่ยายพินไม่ได้ใช้แล้วอ่ะที่คว่ำออกแบบเนี้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บมา เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ กลับทางกล้องทางไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวยายพินพาไปดูจ้ะ อึ๊บ โอ้ย มา เมื่อยไปไหนมา ไปไหนมา
เลื่อยเฉอยออกกลางทุ่ง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าพาไปดูดินที่เอาออกมา ป้าถ่ายคลิปอยู่ ดินที่ดินที่เอาออกจากก้นกระถางมานะจ๊ะเราจะเอามาใช้เลยอ่ะมันไม่ดีจ้ะ บอกได้เลยนะไม่ดีไม่งาม เราต้องเอามาตากไว้อย่างเงี้ยนะ เห็นปะ ตากแบบนี้ตากให้แห้งแล้วก็เอามาทุบทุบทุบแล้วก็ไปใช้ใหม่จ้ะ ถึงจะได้จ้ะ เสียงเพลงมันดังว่าดินที่ที่อยู่ในน้ำอ่ะดินจะทำให้ดินแน่นและดินหายใจไม่ออกดินเนี่ยเห็นไหมนะมันกดน่ะที่แห้งๆอ่ะเป็นดานๆแบบเนี้ยน่ะ มันแห้งแล้วรากไม้มันเดินไม่ได้มันก็เหมือนคนคนเป็นหวัดคัดจมูกอ่ะไม่สามารถหายใจได้มันแน่นจัดอ่ะ เราต้องเปลี่ยนจ้ะ เราจะไม่แบบว่าเอากาบมะพร้าวหมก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 ไว้อ่ะ หมกได้จ้ะแต่ไม่ดี หมกได้แต่ไม่ดีเนาะมาอึ๊บโอ้ย อีเนี้ยอีกไหมอันนี้ไหมเนี่ยที่ดินเป็นดานๆแบบเนี้ยนะเดี๋ยวคว่ำให้ดูนะ โอ้ยตะขาบ ตะขาบน้อย ดินมันแข็ง ดินแข็งแล้วรากมันก็ไม่อยากจะเดินเนี่ยตะขาบเห็นตะขาบไหมนะ ขาจุบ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 เต็มเลยเนี่ยตะขาบตัวแดงๆเห็นไหมนะ วางก่อน ช่วงนี้อันตรายตะขาบแมงป่องมันเยอะ ตะขาบแมงป่องมันเยอะ ถ้าจะให้ดินจะให้บอนไม่ยุบอะช่วงนี้ต้องใส่ดินลงไปด้วย ดินที่ใต้ต้นไม้อะไปฝาดฝาดเอามา ดินที่อยู่ใต้ต้นไม้ไปฝาดฝาดเอามาแล้วก็เอามาทุบๆไปป่นแล้วก็ผสมกับใบขี้ขี้ใบขี้อะไรใบกัมปูแล้วก็มูลสัตว์จ้ะ นะ มันจะได้ผลดีจ้ะเชื่อยายพินเถอะ ล้อเล่น ยายพินก็ใช้แบบนั้นแหละจ้ะ เนี่ยดูเนี่ย แล้วก้นถ้าจะคิดว่าจะปลูกอย่างนี้นานๆอ่ะก้นๆอ่ะใช้เปลือกไม้ใช้อะไรใส่ลงไปด้วยเลยจ้ะ เนี่ย ใช้เปลือกไม้ใช้เศษเปลือกหอยเปลือกอะไรใส่ลงไปมันจะทำให้ไม้งามช่วงนี้อากาศมันเย็นจะทำให้บอนสีสวยสดเข้ม เห็นไหม ให้ดินมันคุ้ยๆแล้วมันแตกอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอามือคุ้ยไม่ได้ดินแน่นๆขนาดมือเราแข็งแรงยังแน่นคุ้ยไม่ได้แล้วรากไม้มันจะซอนไปไงไหว นะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เรื่องง่ายๆเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้คิดเนาะพอลมหวดเนี่ยดูนะเสียหมดเลยใบ ใบสีดำหมดเลย ลมมาเข้า ถ้ายังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าเมื่อคืนแม่จ๋าถามมาก็เลยทำให้แม่จ๋าดูนะเห็นไหมนะ ดินแน่นๆแบบเนี้ยมันจะไม่งามเลยนะ คือรากมันเดินไม่ได้มันหายใจไม่ออก ยายพินก็เริ่มเปลี่ยนดินเริ่มนั่นแล้วนะ